ใครจะอดใจไหวพี่น้องที่จะบ่รักเด็กคนนี้พี่น้องคะสำหรับอีหลาน้อยของเฮาค่ะน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะถือว่าเป็นคนที่น่ารักมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มีน้ำใจมากๆค่ะเมื่อวานนะคะหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรไปทำการแสดงอยู่บ้านหนองยางนะคะตำบลหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดสารคามนะคะ จังหวัดมหาสารคามนะคะซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบ้านอีหลาแล้วน้องอ๊ะอายนะคะเพิ่นได้มาแวะบ้านอา ได้ส่วนอาส่วนยาล่ำค่ะ ทำอาหารหม้อใหญ่นะคะนั่นก็คือเฮ็ดลาบหมูพี่น้องคะ หลายกิโลเด้พี่น้องหม้อบักใหญ่ สำหรับไปส่ง พี่ๆในวงพี่น้องคะ ซึ่งขอบอกว่านั่นคือความมีน้ำใจของเด็กคนนี้นะคะความมีน้ำใจของน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะขอบอกเลยว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรเป็นเด็กน้อยที่มีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่แห้งค่ะแล้วได้เลือดพ่อจ๋าเต็มๆนั่นก็คือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันเป็นคนที่คิดได้เกินวัยอีหลีสำหรับอีหลาน้อยน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะแล้ว ทางด้านยาล่ำกับทางอาแล้วก็น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะได้เฮ็ดลาบหมูแล้วก็เอาไปส่งนะคะพี่น้องคะส่ง ทีมงานหมอลำเสียงวิหกนี่คือความมีน้ำใจของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะมื้อคืนพี่น้องคะทำการแสดงใกล้บ้านเจ้าของแห่งสร้างความน่ารักแห่งสร้างความ โอ้โหถือว่าการเปิดตัวของสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้มื้อคืนที่ผ่านมาพี่น้องคะตื่นตาตื่นใจมากๆอีหลาน้อยมาในชุดสีเขียวสวยงามโดดเด่นมากๆเป็นสาวขึ้น ทุกมื้อพี่น้องสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพร บอกเลยว่า เด็กคนนี้โดดเด่นมากๆเป็นอีหยังที่สวยงามเป็นเด็กที่มีความสามารถเป็นเด็กที่น่ารักมากๆนะคะแล้วสำหรับแฟนคลับ FC นะคะเข้าไปให้กำลังแรงใจอีหลานะคะเยอะแยะมากมายค่ะวันนี้แสดงใกล้บ้านอีหลาใช่ไหมคะนะคะไปเล่นบ้านเจ้าของว่าซั่นลุงโต้งบอกว่าไปเล่นบ้านตัวเองแล้วปังๆหมานๆเด้อลูกนะคะ คนเก่งช่วงนี้อากาศเย็นดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะหนูเป็นโรคเกี่ยวกับปอดใส่เสื้อหนาๆรักหนูนะคะนะคะพี่น้อง เก่งสวยรวยเสน่ห์เท่และสวยสาวน้อยร้อยล้าน มีความสามารถ มากอ๊ะอายสกุณาพรวสันพี่น้องคะ วันนี้ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆ ไปแสดงที่จังหวัดบ้านเกิดเมืองนอน ขอให้ได้ FC เยอะๆนะคะ ชื่นชมตัวเอง ก็หนูน่ารัก รักนะคะอีหล่าคนสวย เธอน่ะเป็นทุกอย่างแล้วจ้า ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา พ่อแม่พี่น้อง รักเธอนะจ๊ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดี อย่าไว้ใจอากาศ ดูแลปอดตัวเอง ดูแลอาหารดูดีๆ ปลอดภัยไว้ก่อน บอกว่า เธอน่ะ เป็นทุกอย่างแล้วจ้า เป็นปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา พ่อแม่พี่น้องรักเธอมากนะจ๊ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดี อย่าไว้ใจอากาศ อาหารดูดีๆ ปลอดภัยไว้ก่อน คนน่ารัก ว่าซั่นพี่น้อง อีหล่าเป็นคนโปรดของแม่แม่ FC ทุกคนเลยจ้านะคะ นี่คือ FC ออกมาคอมเมนต์แสดงถึงความฮักความแพงที่มีต่ออีหล่าน้อยน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้อง มื้อคืนยายสิทธิ์ได้เข้าไปเห็น แฟนคลับ เข้าไปขอจับมืออีหล่า พี่น้องล้นหน้าเวทีนะคะ ทั้งผู้ยื่นทิป ทั้งผู้อยากขอเซลฟี่ ทั้ง โอ้ยพี่น้อง แล้วอีหล่าขอบอกเลยว่าน่ารักมากๆ สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ มีแรง มีแม่แม่ FC นะคะ ให้การต้อนรับอีหล่านะคะ คอยซัพพอร์ตอีหล่า เด็กคนนี้บอกเลยว่าเป็นเด็กที่น่ารัก เป็นเด็กที่มีพลังมากๆ แล้วเป็นอีหยังที่โดดเด่นมากๆ สำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพร เด็กน้อยมหัศจรรย์ของเรานะคะ ไผเห็นไผกะฮักพี่น้องคะ แล้วสำหรับมื้อนี้นะคะ เป็นวันที่ 20 ใช่ไหมคะ วันนี้เป็นวันที่ 20 ค่ะพี่น้อง หมอลำเสียงวิหคนะคะ ไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านบัวงาม ตำบลบัวงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบล รับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร ค่ำคืนนี้วันที่ 20 นะคะ มีนา 2568 นะคะ ทำการแสดงอยู่บ้านบัวงาม ตำบลบัวงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เชื่อมั่นว่าพี่น้องทางอุบลปานนี้ ปูสาดเต็มไปหมดแล้วแหละ หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรเป็นตำนานอีหลีพี่น้องคะ สำหรับสาวน้อยมหาชน ซุปเปอร์สตาร์มหาชนของเรา น้องอ๊ะอายสกุณาพรไปไสกะซ่างพี่น้อง มีคนไปให้การต้อนรับหรือว่ามีคนฮักอย่างเหนียวแน่นอีหลี การันตีได้อีหลีพี่น้องคะว่าเด็กคนนี้น่ารักมากๆนะคะ ขอบอกว่า ศิลปินทุกคนนะคะ ของหมอลำเสียงวิหค เป็นอะไรที่น่าประทับใจมาก เป็นอะไร อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจอีหล่าน้อยนะคะ รวมทั้งพ่อจ๋านะคะ ไปเบิงภาพบรรยากาศโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักที่ช่วงนี้นะคะ พ่อจ๋าของเรานะคะ เสิร์ฟความหวาน เสิร์ฟความน่ารักกับลูกสาว ให้แม่ๆ ที่ได้เห็นมีสุขใจ เห็นแล้วต่างกับปลื้มใจพี่น้องคะ ไผไปเบิงหมอลำเสียงวิหคนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปช่วยสนับสนุนนะคะ แก้วบองตอของพ่อจ๋าของอีหล่านำด้วยค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าทางด้านบอสนกพงศกร ลงมือขายเองทุกหม่องพี่น้อง ตั้งบูธขายเอง ลงมือขายเองทุกที่พี่น้องคะ สำหรับแก้วบองตอของทางด้านพ่อจ๋าพงศกรนะคะ นี่คือสิ่งที่ดีๆ สำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ได้นำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังถึงความน่ารักของอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ สำหรับท้ายคลิปนี้พี่น้องคะ ยายสิทธิ์ขออวดนิดนึง เพราะว่ามื้อนี้ค่ะ ยายสิทธิ์เข้าไปเห็นนะคะ ทางด้านน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ได้ไปโพสต์รูปที่เพิ่นไปเลี้ยงควายนะคะ ยายสิทธิ์เข้าไปถาม เข้าไปคอมเมนต์ถามอีหล่านะคะ แล้วสิ่งที่ยายสิทธิ์จะขออวดก็คืออ๊ะอายสกุณาพรได้ตอบกับคอมเมนต์ยายสิทธิ์ เป็นอะไรที่ปลื้มมากๆ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆ ขอบใจที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ นี่คือสิ่งที่ปลาบปลื้ม ขนาดแค่น้องอ๊ะอายสกุณาพรเข้ามาตอบกับคอมเมนต์ยายสิทธิ์ยังปลื้มขนาดนี้เลยพี่น้อง อันนี้ขอบอกว่าน่ารักมากสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ ยายสิทธิ์ได้นำความน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ